ไอวี่ไอ้แม่มันสิถือใจความรุนแรงมันสิแบนไอวี่7,000ปิวไปเบิดเลยทุกคนได้เลยทุกคนไอวี่ได้เฮ็ดอ่ะ
พี่หมันเกี้ยวไง
พี่วีอย่าทำน้องเขาร้องเพลงกันอยู่
ไม่ใช่พี่หมันเกี้ยว มันเกี้ยวอีกตัวเนี้ย
อย่าทำน้อง
ยูไปไหนวะ
ไม่รู้ ขอบคุณกีตาร์ค่ะน้องไม่มีแรงจริงๆน้องขอโทษด้วยนะน้องกรีดไม่ได้จริง
เมื่อยแล้ว
น้องไม่มีแรงน้องแสบคอมากเลยตอนนี้น้องปะทะกับพี่วีเหนื่อยมากเลยในไลฟ์พี่วีอ่ะทุกคนไปดูได้ เหนื่อยมาก
มันดูย้อนหลังไม่ได้ลูก
ไม่ใช่เขาบันทึกลงแถ่เสื้อน้องนี่ ดีๆเรามาปะทะไอพี่พ่อมาปะทะมากๆอีกวะนี่
ใส่ตอนไหนตอนไหนเอา
ต้องเว่าดอกเอิญบักโลดหรอก
โอ้เดี๋ยว
มันเสียอะไร
เนี่ยว่าผมมวนกับน้องสิแล้ว
มัน เขาบอกว่ามวนต้นมันเสียอะไรของพี่แบนอะ
อยากกินแบบนี้วะ
ไม่ครับ ขับอ้วน
ตอแหลมากเลยเอาเสียง พี่วีพี่วีพี่วี
ตอลงตอแหล
ตอแหลจริงลูก
ของแท้วะเนี่ยของแท้ดิของแท้ได้ยินเสียงพี่วีไหม โอ้ขอบคุณยาดมด้วยนะคะที่ช่วยชีวิตสายแนนเลย
มียาหอมปะ ยาหอม ยาหอม
มันไม่ได้บ่งบอกอีหยังเลย ยาหอมนะ ยาหอมเนี่ยเบิงเบิงเบิงไม่ได้บ่งบอกอีหยังหรอกยาหอมเนี่ย เขาจะให้เธอง้อฉัน เธอจะง้อฉันทำไม
งอแล้วเด้วะ
ง้อให้อย่าง เธอทำอะไรผิดเหรอเธอทำไมง้อฉัน
นั่น
เธอทำอะไรผิดคะ
ไม่ได้ทำอะไรผิด
ทำไมถึงง้อฉัน เธอไม่ต้องง้อฉันสิเพราะเธอไม่ได้ทำอะไรผิดถ้าเธอทำอะไรผิดเธอต้องง้อฉัน
เป็นตาเตะขนาด
ศาสตราจารย์โอ้ยเป็นยังไงขอแต่เพลงเสาแต่เนาะเป็นปรมาจารย์ด้านการถือป่า เป็นอัจฉริยะด้านการถือตัวเป็นผู้ชำนาญการด้านความสัวเป็นพันโรงเก็บกวาดหัวใจที่เป็นแต้ว
เดี๋ยวเอาซัวไปทางหุ่นเลยวะ เอาซัวไปทางหุ่นเลยวะ
ตำแหน่งสมหวังคงบอกคู่ควรกับเฮาหน้าที่แห่งความโง่เขลาอายชำนาญแล้ว น้ำตาไหลห้องให้เกือบดับแน่กูนี่ละเป็น professional ด้านความ เสียใจ คือลองมันเดี๋ยววะลองแบบนี้ไหม
เอ้ย
มันเป็นการแสดง
อาจารย์เบสแล้วก็ว่าเราม้วนเป็นปีละ
อืม
เบ็ด มวนหรือข้ามวน โอ้ยทำไมขอเพลงนี้อัน ตัวทุกเทือน้องก็เชื่อทุกครั้ง ถึงน้ำตาพัง ก็ยังบอกใจว่าไหว หัก จึงยอมถึงใจบ่พร้อมปานใด เหงาแทบขาดใจ น้องก็ ยอม
ยอม
อะไร
มันต้องยอมสิเลย
บอ หนูทำอะไรเธอจะทำอะไรฉัน
ว่า มันบิดบิดเขบิดขี้เกียจบิดขี้เกียจเฉยๆเออ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ปวดหลังไหมนั่งโดนเลย
อยู่สบายอยู่สองคน
บิด บิดคิง
อากาศเลยกู
อากาศยังโตหน่อยปะเนี่ย
น้องอยู่นี่แล้วก็ไปแล้วกันข้างใน
อย่าไปไหนอยู่นี่แหละ อยู่นี่อย่าไปไหนสิ
เอ๊ะไปหากินน้ำ
เออแล้วรีบกลับมานะอย่าทิ้งไว้แบบนี้สองคนมันไม่ได้ สงสารคนโสดหน่อยมาร์กก็ไม่โสดนี่
มากมันบ่มักผู้หญิง
เจนนี่บอกแนนว่าเพื่อนกันค้นโทรศัพท์ไม่ผิดหรอก แต่ถ้าเป็นแฟนกันอ่ะค้นโทรศัพท์ผิดแนนก็บอกว่ามันไม่มีอะไรหรอกแนนก็บอกนะว่ามันไม่มีอะไรหรอกค้นเลยจะเริ่มจากอันไหนเราก็ถามอะไร แล้วแนนก็บอกว่า ถ้าเริ่มจากเบอร์มันก็ต้องเห็นกูสิวะ ถ้าเริ่มจาก Messenger พี่แนนกลัวมันมีพี่แนนไม่ต้องเปิด <laughs> อีหลี เอาเริ่มจาก Messenger ไหมมันก็เลยสิคิดกลับไปอย่าเลยเจนนี่มึงอย่าเลยพี่แนนมีพิรุธแล้วมันก็ดึงโทรศัพท์ไป
เออ
แนนก็เลยดึงคืนเอาไม่กูดีกว่าอยู่กับกูปลอดภัยกว่าว่ะเข้าใจวะมันก็เลยมาดึงนั่นก็เลยเฉยๆไป
เออ เออเออ แกล้ง
บอก็เลยแบบบอกเขาไปในเอเซ
เออ
เขาไปใน ไอจีมาเนี่ยเขาไปในไอจีก็เลยเปิดให้ทุกคนเห็นอันนี้ก็มีแต่แฟนคลับมีแต่อะไรแบบดู story ดูแต่อะไรอย่างนี้
ใช่
ไม่ทุกคนอาจจะเห็นไม่ชัดไงแต่ที่จริงมันเป็นแบบพวกแบบ story ที่ว่าเบส มักลง story ใน IG ไงแต่ที่นี่คล้ายๆว่าเวลาเข้าไปเบิ้ง
อ๋อในไดเรกข้อความมาเหรอ
ใช่ใช่ค่ะแล้วมันก็จะมีแบบบอกแบบอะไรประมาณนี้นั่นไม่ได้ดูคนเดียวนั่นดูหลายคนอยู่แต่ว่าไม่ได้แบบเจาะจงนะว่าแบบอย่างเงี้ยแบบคล้ายๆเอาให้เขาเจ้าดูแล้วก็อันนี้คือแบบเขาบริสุทธิ์คือเขาทิ้งโทรศัพท์มาให้เราคือแบบเขาบริสุทธิ์ใจแหละใช่ไหมล่ะว่ามันไม่มีอะไรใช่ไหมเขาก็เลย
เออก็ไลฟ์สดอยู่ไงก็ทิ้งไว้เลย
ก็ไม่ได้ไลฟ์ค่ะไม่ได้ไลฟ์สด
แล้วคนปีไลฟ์สดห้องเสือ
อ้าว
เอามีคนโทรมาใช่ไหม
มันมีคนโทรมาแล้วมันค้างค่ะมันตืดมากเจนนี่ก็เห็นเนนก็บอกตัดสายเพราะเนนไม่รู้จักว่าเป็นเบอร์ใครไงใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้เราก็ให้เกียรติเธอก็คือเราจะไปรับของเธอไม่ได้ถูกไหมฉันก็เลยตัดสายไปแล้วมันก็โทรมาอีก
เออ อ่า เออเออเออเว้าสู่เพิ่นฟังเพิ่นดราม่ากันอยู่ในกลุ่ม
นั่นแหละแล้วทีนี้ก็ตัดสายไปอีกปุ๊บเป็นบอแล้วทีนี้มันก็เลยแบบ ของเรื่องมันค้างไหมเขาจะบอก
เออมันข้าง
นั่นแหละนั่นก็เลยเอามาไล่ของแนน
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็เลยแบบเอามาดูนั่นแหละแต่ว่าแนนก็กลัวเห็นของแนนไงเพราะเราปรึกษากันเรื่องเพลงแนนก็พูดอยู่ว่า
เรื่องเพลง
ที่โทรหาอะไรเงี้ยก็เบอร์แนนก็เรื่องเพลง
เรื่องเพลง
ในข้อความก็เรื่องเพลงเราปรึกษากันเรื่องเพลง
เออ ใช่เรื่องเพลงเลย
เออนั่นแหละแล้วก็มันไม่มีอะไรเราทุกคนก็คิดไปเองไงมันไม่มีอะไร จริงๆ
<laughs> ช่างอธิบาย
ใช่แนนเป็นคนที่ชอบอธิบายนะ
เอาดีครับ
แต่แนนจะอธิบายเฉพาะคนที่แนนแคร์เท่านั้นนะก็คือตอนนี้แนนแคร์ทุกคนไม่ต้องหันมาเบิ่งฉัน
อย่าตี
ตอนนี้โอ้ขอโทษค่ะ
<laughs> ที่บอกกันอ่ะ
อันโอ้ขอโทษก็คือว่าตัวกูอีกแล้ว
<laughs> ว่าได้ตัวกับอีหลีอย่าตี
ตัวมามันกับตัวคือกัน
อหย่าง
เอามามันบอกว่าอีหยัง
ตีมาได้เดี๋ยว
มันว่าอีหยังสักอย่างนึงนี่แหละอย่าไปขี่ตัวเขามันนางสิ
มันเป็นตัวมันจับเส้นเสือตัวมันจับตัวเนี่ยมึงบอกเด้อ
นั่นจะเห็นบ่กูก็โง่มากเลยเสือมัน
นี่
ไม่ก็คือแนนจะชอบอธิบายให้ฟังนั่นแหละแนนเป็นคนชอบอธิบายนะไม่รู้ว่าทำไมไม่อยากให้เข้าใจผิดอะไรอย่างนี้ไง รักทั้งคู่นะขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ใส่ใจน้องนะคะแต่น้องไม่ได้เป็นอะไรนะคะทุกคนน้องไม่ได้เป็นอะไรนะคะ
น้องไม่ได้ร้องไห้ด้วยบอกเขาพี่
ถ้าสมมุติว่าน้องเป็นอะไรนี่น้อง มันจะเป็นอะไรทำไมเพื่อนแนนไหมเพื่อนแนนเพื่อนแนน
เอ้
เพื่อนแนนเพื่อนแนน
ยกอดก็เอาดิ
เอาก็เพื่อนแนนแนนเป็นอะไรเป็นอะไร
กอดไหมสิกอดไหมสิเอากอดไหมกอด
ลอกกอดเขาอ่ะ
ไม่ได้หลอกกอดเขาก็เพื่อนกันก็กอดได้น้องก็กอดได้เหมือนกัน
ลอกกอดเขาอ่ะ
อะไร ไม่มันไม่ได้มีอะไรไงแสดงความบริสุทธิ์ใจไหมเข้าใจไหม
<laughs>
บ่ทันมีใครว่าอย่างเงี้ยนะ
การนันลาการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เออ ยังไม่มีใครว่าอะไรเลยเนี่ย
ก็นั่นแหละ อะไรนะนายเห็นว่าชอบอะไรนะอะไรนะชอบพี่แนนตรงนี้แหละชอบอธิบายใช่ก็อธิบายไง ขอแค่ทุกคนฟังแค่นั้นแหละ
ฟังอยู่ตลอดนั่นแหละ
ฟัง
เฮ็ดหน้าตาสิแล้วก็จะอธิบายว่าเพื่ออย่างเอา
อ่ะ อธิบายให้ฟังไงอธิบายให้ฟังแหมเป็นอย่างฉันยิ้มแบบนี้บ่ได้เลยติยิ้มมุมปากบ่ได้เลยติ
ไม่ได้ ให้ฉันได้ยิ้มได้คนเดียว ว่ามันเป็น character ของผม เป็นกิมมิคของผม
รักสายแนนนะคะสายแนนก็รักทุกคนนะคะ
เฮียเบสเจ้าชู้ไหมบอกเขาไปสิ
เจ้าชู้ค่ะเพื่อนแนนเจ้าชู้แนนก็บอกเสมอ
ไม่คิดเลยเหรอ
ไม่คิดเลยฉันก็บอกเสมอว่าเธอเจ้าชู้
อ่า
แนนก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะ <laughs> เอาเบสเจ้าชู้ก็ยอมรับว่าเจ้าชู้สิ
เจ้าชู้แต่รู้ว่าใครสำคัญไง
สายแนนน่ารักรักเคลียร์ฝันดีนะคะฝันดีค่ะทุกคน
เดี๋ยวดีครับ
มีพี่รุธด้วยนี่น่ารักคู่นี้น่ารักเขิน ทุกคนน้องแก้ข่าวแล้วน้องไม่ได้ร้องไห้น้องไม่ร้องไห้จริงๆเขาน้องร้องไห้มันว่าเป็นแบบนี้น้องปิดไลแล้วน้องไห้แล้ว
แมนแมน
ไม่ใช่จริงๆ
แล้วก็แลนไปร้องไห้อยู่คนเดียว
ร้องไห้อยู่คนเดียว <laughs> ไม่ค่ะนั่นไม่อ่อนแอหรอก น้องบ่ได้เป็นหยังน้องเก่งกระโดดยังหายใจต่อว่าตายดอกซ้ำนี้น้ำตาไหลก็เพราะว่าน้อง
จะร้องไห้ทำไม คนให้กำลังใจหลายกระดอกมึงดูฮะ
นั้นยินดี
ไปเบิ่งคนให้กำลังใจหลายกระดอก
บ่ได้มี
ไปเบิ่ง
บ่ได้มีอาการเธอฉันมีหยังสิบอกให้ฟัง
7,500 ครับ
มือนั่นนั่นที่ฉันนั่นบอกกับเธอน่ะแหมมือนั่นแหมที่บอกว่าฉันบอกว่าเวลาลูกผู้ชายนั่นอยู่กับแม่น่ะมันน่ารักแล้วลูกผู้หญิง แล้วลูกผู้หญิงอยู่กับพ่อแล้วฉันสีไปทางเธอน่ะแหม นั่นหมายที่นั่นสีไปน่ะบ่แม่นว่าเบสเป็นพ่อของลูกนะเนี่ยแต่ว่าที่นั่นสีไปน่ะคือว่าผู้ชายเขาเป็นผู้ชายจังซี่นะก็เลยสิว่าคันผู้ชายอุ้มลูกผู้หญิงมันก็สิดีจังซี่นะแล้วผู้หญิงน่ะอุ้มลูกผู้ชายมันก็สิตาฮักจังซี่แหมนั่นหมายถึงจังซี่แต่ว่าเขาเจ้าเอาไปจับเป็นแบบว่า อิหยังล่ะแบบคิดว่า
เป็นครู
สีไปหาเธอน่ะสงสัยเธอจะเป็นพ่อของลูกฉันจังซี่นะเจ้าก็จะว่า น้องแก้ข่าวนะ มา บ่ได้เด้นี่เสียหายเด้นี่ แนนไม่ชอบคนเจ้าชู้ใช่ค่ะแนนไม่ชอบคนเจ้าชู้แต่แนนชอบเจอแต่คนเจ้าชู้นะเพราะว่ายิ่งไม่ชอบอะไรยิ่งได้อันนั้นน่ะแนนบอกเนี่ยแนนชอบคนเจ้าชู้จังเลย อีหยังก็ต้องมายิ้ม
คุณมาถูกทางแล้วแหละ
<laughs> มาถูกทางเราบอก ไม่เขาบอกว่าถ้าเกลียดอะไรมันจะได้อย่างนั้นไงมิฉะนั้นคอยต้องชอบคนเจ้าชู้ ฉันก็จะได้ไม่ต้องเจอคนเจ้าชู้ถูกไหม ถูกไหม
ถูกครับ
ฉันต้องถูกเสมอใช่ไหม
ครับ
พูดดีๆพูดแบบตั้งใจพูดแบบตั้งใจสิ
ครับ ครับผม
บ่แม่นละ บอกแบบตั้งใจไหมเบสตั้งใจแบบที่เธอตั้งใจว่าไอ้ใดครับ
ครับครับ
อันนี้คือจริงใจแล้วมันบ่
จริงใจ จริงใจที่สุด
อันนี้แซ่บดีกว่าของไป นั่นชอบอันนี้ถ้าสมมติว่าเห็นอยู่เซเว่นเนี่ยมันหาซื้อยากมากเลยเด้คันเห็นนั่นอยู่เซเว่นไหนซื้อมาไปถ่ายแน่เด้อ เนี่ยเอา
คืออย่างลูกอม
มันเป็นเย็นตะนูดค่ะมันหาซื้อยากมากที่แบบที่เป็นแบบรวมแบบนี้ทุกคนน้องชอบจะกินน้องชอบกินอันนี้พี่สิงห์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาร์ค
ถ้าใคร
ไปไหนอ่ะมาร์คทำไมมา
<laughs> มากเลยว่ะ
สั่งมา จริงๆพี่มีฝากไว้ให้ครับ
อุ้ย
ถ้าใครนะคะถ้าใครโอ้เสียงดัง พี่สิงห์เสียงดัง
แฟนคลับมา
ถ้าสมมุติว่าใครนะคะที่
พี่วีไปไหนวะ
โอ้ยเห็นบอลนั่นบอลนั่นสิบอลนั่นลืมเลย
พี่วีฝากอันนี้ไว้ให้ครับพี่สิงห์
อะไรนะ
ฝากอันนี้ไว้ให้ครับ
อ๋อฝากไว้นี่เหรอ
ถ้าสมมุติว่าใครเห็นนะคะ อันนี้คือเย็นตะนุษ
มาร์คจะไปไหนอ่ะ
มาเด่นใช่ไหม
ก็ซื้อมาให้แนนด้วยนะ
มาเรียน โอ้ดีเหรอรู้จักมาเรียน
ได้ได้
สาย
โอ้
ได้ครับ
ฮีโร่เหมือนแม่หนูเลยค่ะ หาซื้อยากมากใช่ค่ะมันหาซื้อยากมาก แล้วยิ่งอันรวมเนี่ยหาซื้อยากมากนั่นหาซื้อยากมากจริง
คือส่งสิบวชแล้วว่าพัก
ถ้าสมมุติว่าคันนั้นเห็นอ่ะคือนั่นอีซื้อเก็บไว้เลยประมาณ4-5อันเลยอันนี้มันอันละ55
มันเป็นข้าว
บาทค่ะ
ข้าวเดียวเบิด
นี่ไงน้องปายก็กินเหมือนกันกับแนนเลยอันนี้ของน้องปายนะมันเอามาทิ้งไว้เมื่อกี้นี่ มันไม่เห็น
ถ่ายรูปกับแฟนคลับกันนะ
พี่สายสำคัญอะไรนะ16 กันยาพี่สายมาด้วยไหมคะตำนานไม่ค่ะมันไม่ได้ไปครับ
ว่าไง
ขอเสื้อจะใส่มันไอ้นี่เฉยๆค่ะ ถ้าสมมติว่าเราอัดไปตอนนี้มันไม่ได้
ทำไม
พี่สิงห์ก็จะว่าแล้วว่า
เออก็อะไร
ใช่ไหม สายแนนเราอยากจะใช้โทรศัพท์ฮะ อะไรอ่ะ สายแนนเราอยากรู้ว่าใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรคะแนนเหรอ แนนใช้อยู่2เครื่องนะคะก็คือมีอันเนี้ยทุกคนน้องหาเคสยากมากอันเนี้ย R17 Oppo R17 หาเคสโคตรยากเลย จริงๆเนี่ยหายากมากอันนี้ของพี่ออนนะพี่ออนให้แนน
เมื่อนว่างบ่
เมื่อวาน
สวย
<laughs> แล้วก็
ต้นตาลปะ
i11 ค่ะไปวันไหน
เพื่อน
พรุ่งนี้พี่แอนจัดรายการ
เฮ้ยจัดจังโมง
ตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 19เอ้า ก็ไปต้นตาลตอน 2 ทุ่มไหมล่ะ
อืม
3 ทุ่มไหมล่ะ
อืม
4 ทุ่ม
ติดตอนไหน
<laughs> พี่ตอน 4 ทุ่ม <laughs> พี่สายสำคัญกับเฮียผิดอะไรนะ ไลฟ์เพจแทนได้ไหมน้องสะดุดเดี๋ยวน้องจะไลฟ์เพจให้นะคะทุกคนเฮ้ยไลฟ์เฟซกันนะวะหรือไลฟ์เพจวะ
วันนี้เหรอ
ไม่ค่ะวันหลังวันนี้นันไลฟ์นานแล้วนี่ ดักรอต้นตาลเด้อพรุ่งนี้อาจารย์ ตะลิตนเนี่ยห้ามไปดิห้ามสมมติมีเหตุฉุกเฉินกระทันหันหรือว่าต้องอัดเพลงต้องเฮ็ดอย่างนี้
ซ้อมเพลงซ้อมเพลงซ้อม
ซ้อมเพลงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลิตนให้ พี่สาย จำน้องได้ไหม หายากจริงๆค่ะทุกคนแนนไลฟ์นานหรือยังนี่แนนจะออกแล้วนะ นานหรือยัง เป็นชั่วโมงได้แล้วนะ
อะไรไปอีกสักหน่อยก่อนก็ได้
อีกสัก20 นาทีนะคะทุกคน ก่อนนอนคืนนี้เพลงยังวะ นั่นก็ลองไปเดาไป เราวาดรูป